ทำท่าทางก่อนเอา ทำท่าก่อน
ตอนแรกเพื่อนทำมาอย่างเงี้ยอาจารย์นึกก็นึกว่างู
ทำท่ามาก่อนทำให้ครบสามอ่ะทำให้ครบสาม
<laughs> แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งวะทำยังไงวะแล้วเพื่อนทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อะไร คือสัตว์อะไรสัตว์อะไรบ้าง
มันคือ
มีอะไรบ้าง
ช้างและบิดอะไรวะและบิดกระต่าย
ช้างก็อะไร
ค่ะ
ช้างแล้วก็อะไร
ช้างแล้วก็กระต่าย
แล้วก็อะไรอย่างหนึ่ง
แล้วก็งู
ใช่ไหม ใช่เอาโอเคโอเค
200
ปรบมือเพื่อนหน่อยปรบมือเพื่อนหน่อย เอามา
ทำท่าอะไร
แถวสองแถวสองอ่ะแถวสองอ่ะ ทำท่าก่อนทำท่าก่อน
ได้ไงวะ
ทำท่า
จานอะไร
เออ เอาดิหันหน้าไปทางเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อน
อะไรเนี่ย
สัตว์ละ
มีอะไร
ทำให้ครบสามตัวเออ ทำให้ครบทำให้ครบ ตัวที่สอง ตัวที่สองสัตว์นะตัวที่สามตัวที่สาม
ตัวที่สามอะไรวะ
ยังไง มันคืออะไรมันคืออะไร
อันแรกไอ้จิงโจ้
อ้าว
อันที่สองตุ๊กแก อันที่สามไส้เดือนครับ
ใช่ไหม
ไม่ถูกข้อแรกนะ
เอาเหรอ
เป็นหนู
หนูเหรอ
หนู
เอาแล้วมันจกกระเป๋าคืออะไร
หนู โอเคโอเคโอเคปรบมือเพื่อนหน่อยปรบมือเพื่อนหน่อย โอเคครับโอเคครับ มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมอ้าวคนสุดท้ายอ้าว แถวนี้แถวสุดท้ายแล้ว อ้าวทำท่าเลย
อย่างนี้แล้วก็ แล้วตัวที่สอง
ตัวที่สอง
แล้วก็นี่
อ่า
ตัวที่สาม
<laughs> อ้าวมันคือสัตว์อะไรครับมันคือสัตว์อะไร ช้างอะไรอีก
ลืมตัวผีเสื้อแล้วก็
ผีเสื้อ
นกกระจอกเทศ
ถูกไหม ถูกโอเคครับปรบมือเพื่อนหน่อยปรบมือเพื่อนหน่อย